ตามจับนักเรียนโดดเรียนนะครับ มาที่กระท่อมนะครับสองคนนะครับ นักเรียนสองคนนะครับ เจอตัวแล้วนะครับ หนีมานะครับสองคนนะครับ แอบมาอยู่ตรงกระท่อมนะครับ มาตามกลับโรงเรียนนะครับ
ไอ้อย่างเนี่ย
อันนี้ถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
อยู่มไหนกันเนี่ยเราอะ
อยู่ม.6
ม.6
มา8 ปีแล้วมาจบ
ม .6 8 ปีแล้ว
แล้วพ่อแม่รู้ไหมเนี่ยมาทำอย่างนี้เนี่ย
ยังครับ
ผู้ชายตัวดีนะผู้ชายอะ
เบาครับอาจารย์
ดู
เบาๆเองครับอาจารย์
ดูคะแนนความประพฤติไม่เหลือแล้วเราอะ
หักคะแนนความประพฤติด้วย
ครูอีก
เพิ่งโกนหนวดเมื่อคืนนี้เอง
เห็นปะไม่มองไง
โอ้โหครับดูสถานที่นะครับ นักเรียนโดดเรียนมานะครับ เดี๋ยวจะจับไปส่งนะครับ กลับไปที่โรงเรียนแล้วก็สอบสวนแล้วก็เชิญผู้ปกครองนะครับ
เด็กน้อยบ่เห็น
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดำเนินการก่อนนะครับ